สวัสดีค่ะพบกันเช้าวันอังคารที่ 3 พฤษภาคม 2559 ราคาทองคำสัปดาห์ที่แล้วสดใสเหลือเกินนะคะปรับตัวขึ้น ทุกวันเลยนะคะติดต่อกัน 5 วันแล้วก็ขึ้นไป สูงสุดที่ 1,303 ดอลลาร์ทำจุดสูงสุดในรอบ 15 เดือนทีเดียวนะคะปัจจัยหนุนเนี่ยที่ชัดเจนน่าจะเป็นเรื่องของการประชุมเฟดนะคะก็ยังไม่ตัดสินใจปรับขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ส่งสัญญาณว่าไม่ได้เร่งรีบปรับขึ้นดอกเบี้ยด้วยนะคะ BOJ หรือว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นก็ไม่ได้มีการออกมาตรการทางการเงินเพิ่มเติมนะคะก็ทำให้ตลาดผิดหวังนะคะ เงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงนะคะถือว่าเป็นปัจจัยหลักที่สนับสนุนราคาทองคำสัญญาณทางเทคนิคนะคะก็สดใสมากขึ้นหลังจากที่ราคาทองคำเนี่ยสามารถทะลุแนวต้านหลักที่ 1,270 แล้วก็ 1,280 ดอลลาร์นะคะก็ 1,280 ดอลลาร์เป็นจุดสูงสุดที่ราคาทองคำเคยทำไว้ในเดือนมีนาคมนะคะก็เลยมีแรงซื้อกลับเข้ามาอย่างหนาแน่น นะคะ ทางด้านกองทุน SPR สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการขายทองมา 0.9 ตันนะคะแต่ที่น่าสนใจน่าจะเป็นเมื่อวานนี้นะคะเข้ามาซื้อทอง สูงถึง 20 ตันนะเป็นตัวเลขที่สูงมากๆเลยนะคะ ราคาทองคำมีแรงเทขายออกมาบ้างนะคะเมื่อวันจันทร์นะคะปิดตลาดที่ 1,291 ดอลลาร์ลดลงไป 1.5 ดอลลาร์นะคะ ส่วนสัปดาห์นี้นะประเด็นที่ต้องติดตามนะคะก็คือตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐอเมริกา นะคะซึ่งตรงนี้คิดว่าอาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีความผันผวนมากขึ้นนะคะเป็นตัวเลขสำคัญทีเดียวที่เฟด ก็ให้ความสนใจนะคะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่นะคะ ตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชน ADP จะประกาศออกมาวันพุธนะคะตลาดประเมินหมดน่าจะเพิ่มขึ้น 205,000 ตำแหน่งนะคะแล้วก็ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนเมษายนจะประกาศออกมาวันศุกร์ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 206,000 ตำแหน่งนะคะตัวเลขก็ถือว่า ใช้ได้นะคะถึงแม้ว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรอาจจะชะลอตัวลงนะคะแต่ต้องยอมรับว่าตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐอเมริกาแข็งแกร่งทีเดียวนะคะ ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยนะคะก็คงอาจจะจับตาดูเรื่องนี้เป็นหลักด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็ประเด็นอื่นๆเนี่ยก็จะมีคำแถลงของประธานเฟดหลายสาขาทีเดียวนะคะมีสาขา นิวยอร์กนะคะสาขาคลีฟแลนด์แล้วก็สาขาเซนต์หลุยส์นะคะสองท่านหลังเนี่ยเป็นสายเหี่ยวนะคะซึ่งอาจจะบอกว่า สนับสนุนให้ปรับขึ้นดอกเบี้ยนะคะนั้นประเด็นตรงนี้อาจจะต้องระวังนะคะว่าอาจจะเป็น ปัจจัยลบสำหรับราคาทองคำได้เหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าราคาทองคำอาจจะเห็นช่วงนี้มีแรงเทขายออกมามาก นะคะออกมาบ้างแต่ก็อาจจะคิดว่าน่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ ก็เป็นการปรับฐานนะคะคือจะปรับตัวลงเพื่อที่จะขึ้นได้ต่อนะคะ แนวรับระยะสั้นนะคะ 1,290 1,280 ดอลลาร์นะคะส่วนแนวต้านเนี่ย 1,300 แล้วก็ 1,310 ดอลลาร์นะคะ 1,300 ดอลลาร์ถ้าผ่านขึ้นไปได้แล้วก็มีปัจจัยสนับสนุนนะคะสมมติตัวเลขการจ้างงานออกมาย่ำแย่มาก 1,320 ดอลลาร์จะเป็นแนวต้านหลักนะคะ สำหรับการลงทุนใน Gold Futures นะคะปรับฐานลงมายังน่าสนใจในการเข้าซื้อนะคะ 1,280 ดอลลาร์คิดว่าเป็นแนวรับที่ยังไงถ้าลงมาขนาดนี้จะมีแรงซื้อกลับเข้ามาหนาแน่นมากนะคะจุดขายตัดขาดทุน 1,270 ดอลลาร์ส่วนคนที่อยากเล่นแบบเก็งกำไรระยะสั้นนะคะแต่ว่าอาจจะมีความเสี่ยงบ้างก็ 1,290 ดอลลาร์นะจุดนี้อาจจะเข้าซื้อเก็งกำไร นะคะแล้วก็ขายที่ประมาณเหนือ 1,300 ดอลลาร์นะคะ ตลาดหุ้นไทยเมื่อวันศุกร์นะคะปิดตลาดเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะปรากฏมีแรงซื้อในหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์กลับเข้ามานะคะก็ปรับตัวขึ้นหลังจากที่ ตลาดหุ้นก็อาจจะดูไม่ค่อยดีนะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะดูรวมแล้วสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะแต่ที่ตลาดหุ้นก็ปรับตัวลงหลังจากที่เดินหน้าปรับตัวขึ้นติดต่อกัน2สัปดาห์นะคะประเด็นที่ทำให้ ตลาดหุ้นเหวี่ยงขึ้นลงเนี่ยก็เหมือนกันนะคะกับทองคำก็คือการประชุมธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาแล้วก็ธนาคารกลางญี่ปุ่นซึ่งการประชุมธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยทำให้ตลาดหุ้นผิดหวังนะคะแล้วก็มีแรงเทขายออกมา อย่างหนักเหมือนกันนะคะในวันพฤหัสนะคะ แรงเทขายในตลาดหุ้นนะคะมาจากนักลงทุนต่างประเทศวันศุกร์ที่ผ่านมาขายออกมา504ล้านบาทนะคะแรงซื้อมาจากนักลงทุนรายย่อยแล้วก็พอร์ตโบรกเกอร์นะคะพอร์ตโบรกเกอร์ซื้อเข้ามา241นะคะรายย่อยซื้อเข้ามา263ล้านบาทซื้อกันไม่เยอะนะคะส่วนในตลาดอนุพันธ์หรือตลาด TFEX นะคะนักลงทุนต่างประเทศมียอดซื้อสุทธิใน SET50 Index Future 1,138 สัญญานะคะก็ไม่ได้เยอะมากมาย สัปดาห์นี้นะตลาดการเงินของไทยเนี่ยเปิดทำการแค่2วันนะคะก็คือวันอังคารแล้วก็วันพุธนะคะเราก็จะหยุดยาวเลยวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์นะคะวันตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดอนุพันธ์เนี่ยก็อาจจะ เจอความผันผวนนะคะในช่วงที่ตลาด ปิดทำการไปนะคะ ก็ ประเด็นที่น่าจับตามองนะคะเหมือนทองคำเลยตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐอเมริกาที่ประกาศออกมาวันพุธและวันศุกร์ก็จะมีผลนะคะ ถ้าเกิดตัวเลขออกมาดีกว่าแย่กว่าก็จะมีผลกับการคาดการณ์เรื่องทิศทางอัตราดอกเบี้ยเหมือนกันนะคะ ประเมินอย่างนี้นะคะว่าการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเนี่ยเป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะ แกว่งตัวในกรอบแคบนักลงทุนอาจจะมีการชะลอการลงทุนออกไปนะคะ แนวรับในการเข้าซื้อสำหรับสัญญาเดือน M ให้ไว้ที่880 จุดแล้วก็865 จุดนะคะการฟื้นตัว ในระหว่างวันนะคะแนวต้านประมาณ900 จุดนะยังต้องระวังแรงเทขายที่มีออกมานะคะแนะนำนะคะเปิดสาซื้อเก็งกำไรได้ที่880 จุดนะคะแล้วก็ ที่แนวต้านประมาณ 895 ถึง 900 จุดนะคะ ก็เป็นจุดที่ขายทำกำไรหรือว่าอาจจะเปิดซื้อขายด้วยได้นะคะเก็งกำไรว่าจะมีการปรับฐานนะคะ จุดขายตัดขาดทุนฝั่งขายนะคะถ้าเกิดใครเปิดช็อตใกล้900 จุดนะคะ จุดขายตัดขาดทุนให้ไว้ที่905 จุดนะคะ Single Stock Future ที่แนะนำนะคะที่ไพโพลีน ฟิวเจอร์แล้วก็บางจากฟิวเจอร์นะคะ ทีไพโพลีนฟิวเจอร์นะคะราคาหุ้นทีไพโพลีนก็พักตัวลงมาที่แนวรับ2บาท40 สตางค์นะคะแล้วเริ่มมีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นในการซื้อขายปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะการเคลื่อนไหว ของราคาหุ้นทีไพโพลีนระยะสั้น มีแนวโน้มฟื้นตัวได้นะคะผลประกอบการปีนี้นะคะอาจจะมีการรับรู้รายได้จากการลงทุนในหลายโครงการทีเดียวนะคะแต่ว่าปัจจัยลบที่ทำให้ TPI โพลีนปรับตัวลงเนี่ยก็มาจากคดีความต่างๆนะคะที่ประเมินว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะคะ มันถ้าเกิดมีการเก็งกำไรระยะสั้นในการ มองว่าอาจจะมีการฟื้นตัวขึ้นมาหลังจากปรับตัวลงแรงนะคะแนวรับ นะคะให้ดูที่ราคาหุ้นแม่เป็นหลักนะคะ2บาท44สตางค์นะคะถึง2บาท46สตางค์นะคะเข้าซื้อทีไพโพลีนฟิวเจอร์เก็งกำไรได้นะคะจุดขายตัดขาดทุนให้ไว้ที่2บาท40สตางค์ค่ะ บางจากฟิวเจอร์ราคาหุ้นบางจากเนี่ยพักตัวลงมาสร้างฐานที่แนวรับ30บาทนะคะแล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามา ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะในช่วงปลายสัปดาห์นะคะ ก็มองว่าการเคลื่อนไหวทางเทคนิคของราคาหุ้นบางจากเริ่มกลับมามีทิศทางฟื้นตัวนะคะเปิดซื้อเก็งกำไรนะคะดูที่แนวรับ30บาท50สตางค์แล้วก็30บาทนะคะดูราคาหุ้นแม่เป็นหลักนะคะแต่ว่าเตือนนิดหนึ่งนะคะถ้าเกิดไม่สามารถยืนเหนือแนวรับ30บาทได้นะคะจะเป็นสัญญาณขายนะคะก็ราคาหุ้นมีทิศทางอ่อนตัวลงได้เพราะฉะนั้นหลุด30บาทแนะนำเปิดซื้อขายนะคะบางจากฟิวเจอร์ได้ค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ